สวัสดีครับ วันนี้เราก็พาน้องสติลนะครับ มารับรถ Toyota Hilux Revo Prerunner นะครับ รุ่น Double Cab นะครับ 4 ประตูนะครับ เกียร์อัตโนมัติ สีขาวนะครับ วันนี้เราสั่งสีขาวไว้นะอันดับแรกนะครับ เราก็มาทำการนำพวงมาลัยนะครับ ดอกไม้นะ ขึ้นมาไหว้กันที่หน้ารถก่อนนะครับผมเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ในการใช้รถนั่นเองนะครับ ดอกไม้นะครับก็ วางที่ด้านหน้านะครับ พร้อมกับ ถุงทองนั่นเองนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ตรงนี้นะครับผม ใส่ทองด้วย นะครับผมแม่น้องสตีฟก็ใส่ทองนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลในการขับขี่เฮงๆรวยๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามารับรถกันก่อนนะครับ เรามาถ่ายรูปรับรถกันก่อน ยิ้มหน่อยสตีล เอ๊ะดูหน้าดูหน้าหน้ายังตื่นเต้นอยู่เลย <laughs> นี่นะครับ เรามาดูชุดกระจังหน้ากันก่อนเลยนะครับผม โอ้โห นี่ครับเต็มๆเลยนะครับผม เป็นของ Forteza นะครับ ชุดแต่งของ Forteza นะครับผม ใครอยากได้ก็ติดต่อเซลล์ได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ซุ้มล้อนะครับ แล้วก็มีคิ้วให้ด้วยนะครับ รถมันก็จะดูบึกบืนใหญ่ๆนะ มีสติกเกอร์ติดข้างประตูให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีที่พักเท้านะครับ มีซุ้มด้านหลัง ครอบไฟท้ายให้ด้วยนะครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับ เอ้ย อะไรน้องสติลอะไร ชี้อะไรครับนั่น อ๋อ มันจะมีกล้องถอยหลังด้วยนะครับ ตัวมิดนะครับ จะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะเนี่ยเวลาถอยหลังนะครับผม นี่ครับชุดท้ายครับสวยมากเลย เดี๋ยวไปดูด้านข้างบ้างสิ นี่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ มีที่ครอบไฟเหมือนกันนะ มีซุ้มล้อนะครับ นี่สวยมากๆเลยนะครับ มีเต็มๆคันเลยนะ ไหนสเตล เดินเข้ากล้องตลอดนะครับ นี่ก็เป็นกระบะท้ายนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะติดต่อเซลล์ได้นะครับ เพิ่มเติมได้นะ กระบะก็แข็งแรงนะครับ มีที่ยึดเกี่ยวนะครับผมนะครับ เป็นห่วงแบบนี้
ติดไว้รอบเลยนะ4ตัวนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับเป็นรถที่ใหม่มากๆเลยนะครับเพิ่งผลิตเมื่อวันที่ 26 มีนา 2021 เองนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมก็มารับรถนะครับในวันที่ 3 เมษายนนะครับ 2021 เช่นกันนะครับผมซึ่งรถเนี่ยเพิ่งผลิตออกมาสดๆให้เลยนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับ
เย
มันจะถึงใจพี
้เราได้รถแล้วคร่ ับดีใจไหมติว
อันนี้มันจะปิดยังไง
โอเคโมจะตื่นเต้นกับรถใหม่อยู่นะครับผมตอนนี้เราได้รับรถแล้วนะ Toyota Hilux Revo Prerunner นะครับตัวใหม่เลยนะเป็นตัวมิดนะครับ
ตัวมันชอบเล่น
เดี๋ยวเราจะมาขับรถกันเลยเราได้รถใหม่แล้วเย้
ก่อนเราจะขับรถออกไปนะครับเราก็ต้องทำการปรับกระจกซ้ายขวานะครับผมปรับกระจกมองหลังนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ปรับเบาะนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ทดสอบระบบเบื้องต้นให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ออกรถได้เลย รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมอันนี้ก็ ก่อนออกตัวก็ค่อยๆขับไปก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับเวลาขับรถออกจากศูนย์ใหม่ๆนะค่อยๆขับไปก่อนนะครับค่อยๆสร้างความคุ้นชินให้กับตัวเองนะครับค่อยๆสร้างความคุ้นชินให้กับเท้าของเรานะครับผมแล้วค่อยๆขับไปนะ
แต่อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็รอดูชมคลิปอื่นของเราด้วยนะครับผมครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย